สวัสดีทุกคนค่ะ จะเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษทั้งที ทำไมไม่เรียนสิ่งที่ใช้บ่อยใกล้ตัวขนาดนี้คะ วันนี้ครูส้มมีคำศัพท์เกี่ยวกับประตูประตูมาฝากนะคะ ใช้กันทุกวันใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูคำศัพท์ว่ามีอะไรบ้าง ประตูภาษาอังกฤษก็คือ a door a door บานหรือว่าที่จับใช่ไหมคะ จะปิดจะเปิด ตรงนี้เราเรียกว่า a door handle hand ที่แปลว่ามือนี่แหละค่ะ เติมเอิ้นเข้าไป a door handle หรือว่าที่เปิดประตู แต่ถ้าเกิดมันเป็นกลมๆ เราเรียกว่า a doorknob a doorknob ไม่ต้องงงนะคะ ตรงนี้ตัว K ไม่ออกเสียงค่ะ silent เขาไว้ เงียบค่ะ a doorknob ขอบของประตูนะคะ เราเรียกว่า a door frame a door frame นั่นเองค่ะ ขอบฝั่งนี้นะคะ บานพับประตูค่ะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า a door hinge a door hinge นั่นเองค่ะ ตรงนี้มีประโยชน์มากเลย ส่วนมากจะเห็นตามห้างหรือว่าโรงแรมนะคะ เพราะว่าป้องกันการกระแทกหรือว่าการปิดแบบแรงๆค่ะ This is very useful because it prevents door slamming. เราเรียกเขาว่า a door closer ตัวนี้ค่อนข้างง่ายนะคะคำว่า closer ว่าปิด closer ก็คือตัวปิด ตัวนี้เป็นที่ช่วยให้ปิดประตูแบบนุ่มนวลขึ้นนั่นเองค่ะ a door closer หรือว่าชื่อเต็มๆของเขานะคะคือ pneumatic door closer แต่ถ้าพูด door closer เข้าใจกันได้ค่ะ และตรงนี้ค่ะ มีใครมาเคาะประตูเราเราก็จะไม่เปิดออกไปเลย แต่ขอส่องดูก่อนค่ะว่า who is that? มีใครมาเปิดประตูเรา อ้าว เราก็ต้องเช็คจากช่องกระจกเล็กๆ ตรงนี้นะคะ เป็นเลนส์ มีหลายชื่อนะคะ อันดับแรกเลยชื่อง่ายที่สุดก็คือ a door hole หรือ a peephole peep ที่ว่าแอบดูนะคะ a peephole a peek hole a spy hole เหมือน spy แอบมองนั่นเองค่ะ a spy hole หรือ a magic mirror กระจกวิเศษ กระจกมหัศจรรย์นะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ a door viewer a viewer ส่วนกริยาเปิดปิดประตู โอ้โห ง่ายมากเลยค่ะ เปิดประตู to open the door ปิดประตู to close the door to shut the door แต่ถ้าเกิดปิดแบบแรงๆ to slam the door ปิดแบบกระแทก โกรธใครมาถึงปิดแบบนี้ หรือการเปิดประตูค้างไว้นะคะ เพื่อที่จะลำเลียงของเข้า หรือเปิดค้างไว้ให้คนที่เดินตามมาได้เข้าไปก่อนเพราะเขาถือของหนัก To hold the door ค้างไว้ให้ใคร to hold the door for someone นั่นเองค่ะ ให้ครูส้มมานำเสนอคอนเทนต์แบบนี้นะคะ กดบวกบวกบวกไว้ในคอมเมนต์ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ bye.